จำได้ไหมมรดกที่เป็นสินสมรสกัน
อืม ๆ ๆ ร้อย
ที่ดินร้อยไร่
สิบล้านน่ะ
เออที่ดินร้อยไร่มันไม่ใช่ที่เปล่าคุณฝ้ายคุณผู้ชมวันนี้ตาเครื่องบอกที่ดินตรงนั้นน่ะมันมีมันสำปะหลัง
อา
ที่ลูกผมเป็นคนปลูกแล้วเป็นคนดูแลกัน
อา
ก่อนที่จะมีการเลิกลากับนิวัฒน์ซึ่งเป็นอดีตลูกเขยผมแต่สุดท้ายแล้วปรากฏว่าไอ้มันร้อยไร่แปดสิบตันนิวัฒน์อดีตลูกเขยผมเนี่ยเอาไปขาย
คนเดียว
คนเดียวได้เงินมาแปดแสนและเก็บเอาไว้ตัว
อ๋อ เออ ๆ
เออ คือผมเนี่ย คือชี้แจงกันหลายรอบแล้วแหละ แต่วันนี้ขอพูดออกกล้องหน่อย อ่า มันแปดสิบตัน ผมกับพ่อยอมรับว่าผมเอาไปจริงๆ อ่า มันแปดสิบตันนะครับ ผมเอากับพ่อยอมรับว่าผมเอาไปจริงๆ ผมกับพ่อเอาไปไหน มันแปดสิบตัน ผมจะอธิบายให้ฟังนะ มันแปดสิบตัน เป็นเงินเจ็ดแปดแสนครับ มันแปดสิบตัน เป็นเงินเจ็ดแปดแสน เงินเจ็ดแปดแสน ตกตันละ เจ็ดถึงแปดพันครับ มันเส้นเนาะ เจ็ดถึงแปดพัน อ่า เงินเจ็ดแปดแสน ผมกับพ่อเอาไปทำอะไร ผมเอาไปผ่อนชำระงวดรถสิบล้อ พ่วงใหม่เนี่ย คันที่ถูกไล่ยิง ผมเอาไปผ่อนคันนั้นน่ะ เดือนละเก้าหมื่นแปด เกือบแสนหนึ่งแล้วนะครับ ต่อเดือน สอง งวดรถสิบล้อคันเก่า เดือนละสี่หมื่นห้าพี่ สาม งวดรถกระบะอีกสองคันน่ะ เดือนละหมื่น แล้วยังไม่รวมภาษี ยังไม่รวมประกันนะพี่ แล้วสิ้นปีมาประกันสิบล้อกับภาษีอ่ะที่ผมต่อไปอ่ะ มันตกสี่แสนกว่า พี่เชื่อไหม รวม รวมงวดรถแล้วเนี่ย อ่า แล้วผมทำอะไรอ่ะ อย่างผมเอาเงินไปใช้หรือ หรือว่าเจ็ดแปดแสนเนี่ยกับพ่อเนี่ย ผมมีสลิป ผมมีหลักฐานหมดเลยครับ ผมมีหมดเลยพี่ ผมมีสลิป ผมมีหลักฐานหมดเลย การ การ การใช้งวดรถ ไม่ว่าจะเป็นสิบล้อพ่วง กระบงกระบะ คือผมมีสลิปหมดเลย แล้ว ผมกับพ่อเนี่ย ก็ยัง ก็ยังต้องหา อ่า ค่าใช้จ่ายเรื่องคนงาน คนงานที่โกดังนะครับ น้ำมันรถไถเอ่ย น้ำมันสิบล้อพ่วงที่ไปส่งมันเอ่ย ก็ยังไม่ได้รวม เนี่ย ค่า ค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆอะครับ ซึ่งมันเป็นค่าใช้จ่ายของครอบครัวทั้งหมดเลยนะครับ มันไม่ใช่ชื่อรถผมคนเดียวหรือชื่อพ่อคนเดียวมันไม่ใช่นะครับ มันเป็นของครอบครัวครับ อืม เนี่ยผมก็เลยมาชี้แจงให้ฟังว่าวันเนี้ย อ่า ว่าเงินเจ็ดแปดแสนเนี่ยมันเป็นไปมายังไง และผมกับพ่อเอาไปทำอะไร ก็เหมือนที่ผมชี้แจงไป ผมกับพ่อเอาไปผ่อนงวดรถ ซึ่งผมมีสลิปหลักฐานหมดเลย ซึ่งผมมีสลิปหลักฐานหมดเลยนะครับ แล้วก็ผมก็ไม่มีอะไรจะขอมากไปกว่านี้ ผมขอความเป็นธรรมสำหรับผมกับพ่อผมด้วยครับ ขอบคุณครับ